สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณแชมป์เหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution Rebirth Battle Mode ความเดิมจากตอนที่แล้วเราได้เล่นเป็น Ultraman Tiga ไปนะครับผม เพราะงั้น part นี้เราจะมาสุ่มตัวละครกันตามที่ได้บอกไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมว่า EP ต่อไปและต่อๆไปก็จะเป็นการสุ่มตัวละคร แต่ถ้าสมมุติว่าผมสุ่มได้ตัวเดิม ผมก็จะสุ่มใหม่นะครับผม ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวเกมเนี่ย มันสุ่มปุ๊บมันก็จะเข้าเกมเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้ดูหน้างานแล้วกัน มาดูซิว่าเราจะได้เล่นเป็นตัวอะไรกัน EX Gomora อ้าวทุกคน รอบนี้ได้เล่นเป็นสัตว์ประหลาด โอเค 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 เฮ้ย ตัวนี้ combo ไงอะ <laughs> ทุกคน EX Gomora combo มัน combo ยังไงวะ แต่ข้อดีของมันก็คือมันถึกนะทุกคน เห็นไหมว่ามันจะมีหลอดสีฟ้าอยู่ตรงเลือดสีเหลืองนะผม ตรงนี้อ่ะมันคือเกราะของมัน ข้อดีมากเลย เป็นข้อดีมาก แบบดีสุดๆไปเลย อ้าว เริ่มมาก็เจอคอสมอสงี้ก็สวยดีฮะ ปัดลง อุ๊ย มีการใช้หางแทงขึ้นงี้เหรอ คือโดยปกติแล้วอ่ะ ก่อนหน้าเนี่ยผมเล่น story mode ไง แล้วผมไม่ได้เล่นเป็นสัตว์ประหลาด ผมเล่นเป็นอุลตร้าแมนอย่างเดียว ผมเลยไม่รู้ว่าแต่ละตัวมี skill อะไรของมันไงบ้างนะครับผม เพราะงั้นก็ ดูหน้างานเอาละกัน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ใช้หางเหรอ ใช้หางเหรอ ไอ้หนู นึกว่าจะพุ่งเข้าไปชนอ่ะ ที่ไหนได้ เป็นการใช้หางครับผม โอเค อันนี้คือเข้าไปกลิ้ง เข้าไปจับ เฮ้ย นี่เหรอ combo อ๋อ โอเค จิ้มเข้าไป เอาใหม่ เอาใหม่ จิ้มเข้าไป ถอยก่อน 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 โอเค ปัดลง เดี๋ยวต้องชาร์จ แทงขึ้น เอ้ย ไม่ถึง เอาใหม่ จิ้ม สวยครับผม อู้ โอ้ยเอ้ย จ้วงรัวๆอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ไหมโคตรอันตรายอ่ะ <laughs> ชาร์จพลังชาร์จชาร์จชาร์จ อันนี้คือท่าอะไร เฮ้ย ยืดหางเหรอ เฮ้ย มึงเป็นลูฟี่เหรอ <laughs> โกโมล่า <laughs> เฮ้ย เหวี่ยงหางเหรอ อู้ เต็มเต็ม เน้นเน้นนะผม เฮ้ย โหดนะเนี่ย โหดเอาเรื่องเลย โอ้โห มันแทบไม่ได้แตะเราเลยอะ <laughs> ทุกคน เห็นเลือดเมื่อกี้ไหม มันแทบไม่ลดเลย เพราะว่ามันตีโดนเกาะเราไง เกาะเราลดแต่เลือดเราไม่ลด แม่งจะโกงเกินไปละ อยากเจอแบบตัวโหดๆอะได้ไหม ไทแลนด์คิดว่าก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่ ก็โหดพอสมควรนะครับผม มาดูซิว่ามันจะเจาะเกราะเราเข้าหรือเปล่า โอ้โหจ้วงเข้าไปโดนโอ้เต็มๆเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน หุยรอบนี้มันแทงเกราะเราเข้าเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยเจ็บนะเนี่ย ตบเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรครับจะทำอะไร แทงขึ้นเดี๋ยวเราต้องเว้นระยะหน่อยโกโมล่าตัวนี้มันต้องเล่นระยะทุกคน แทงขึ้นไม่โดน อุ้ย อุ้ยเจ็บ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  โว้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  น่ากลัวว่ะน่ากลัว แทงเข้าไป เอาใหม่ อุ้ยเจ็บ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  โอ้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อ้าวไม่ชาร์จเหรอจ๊ะ มาดิงัดเลยอุ้ยมันเร็วกว่า เอา เชื่อให้แม่งกูได้เจอตัวตึงสมใจแล้วว่ะ แทงขึ้นสวยมันต้องระยะนี้มันจะต้องระยะนี้ เข้ามาเข้ามา ตบเข้าไปก่อน พลิก ทับเข้าไป เป็นศึกสัตว์ประหลาดที่แบบตึงมากเลย โอ้ยแทงไม่โดนแทงไม่โดน ตบเข้าไปครับผม โอเค หางยางยืด เวียงเลย อ๋อต้องง้างก่อนต้องง้างก่อนไม่งั้นมันไม่แรง โอ้โห <laughs> ขนาดนี้เลยเหรอ มาเลยมาเลยพุ่งเข้าไป เฮ้ยมันก็เร็วกว่าเราอีกฮะ โอ้โหโว้เฮ้ยตึงอยู่รอบนี้ตึงอยู่ จ้วง แทงเข้าไปครับผม ดูมันเล่นดูมันเล่น มาดิมาดิรอบนี้กูเร็วกว่ารอบนี้เร็วกว่าโอ้โหเกือบไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมเลือดกู <laughs> ทำกันแสบนักนะเองเนี่ย เอานี่ไปกิน พิฆาต ชื่อท่าอะไรดีเอ่ย หางพิฆาตเหรอ ก็จริง <laughs> อุ้ยเสียบทะลุตัว ชื่อมึงเกินไปทำเขาเป็นลูกชิ้นเลยอ่ะ <laughs> แหมมีการเหวี่ยงทิ้งด้วย โอเคผมไม่ภาวนาเจอตัวที่โหดละผมขอเจอตัวที่แบบเบาๆหน่อยละกัน <laughs> ตัวอ่อนๆขอเจอตัวอ่อนๆหน่อย โหตัวโหดๆนี่ก็เล่นเราแทบลากเลือดเหมือนกันนะ <sighs> เหนื่อยครับผมเหนื่อยเอาเรื่องเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อากูเหรออากูก็โอเคไม่ได้แย่อะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไม่ใช่อากูนี่นะ อันนี้มันตัวปลอม ตัวปลอมเหรอบางอาจมาปลอมตัวเป็นอากูสุดที่รัก จ้วงเข้าไปเฮ้ยต้องมีจังหวะหน่อย สวย จ้วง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  โอ้โห มาดิ งัดเข้าไปโอ้โหเฮ้ยแค่นี้มึงก็ทำเขาเลือดลดขนาดนี้เลยเหรอเอโกโมล่า <laughs> หางยางยืด เตรียมพร้อม นอนลงไป เฮ้ยหลบได้เหรออ้าวรอบนี้หลบได้แฮะเฮ้ยมันหลบได้ทุกคน หลบได้เหรอนั่นก็เจอนี่หน่อยเป็นไงหางจ้วงเข้าไป เอาใหม่จ้วงเข้าไปเฮ้ยหลบได้ ผมว่าโกโมล่าตัวนี้ต้องใช้ระยะต้องใช้ระยะอย่าเข้าไปเล่นใกล้เกินไป เพราะผมสังเกตแล้วว่าการที่โกโมล่าเข้าไปเล่นเนี่ยมันจะตบอย่างเดียวครับผมเดินเข้าไปตบ ไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ อุ๊ยอุ๊ยใช่มันฟันรัวๆเลย ฟันรัวๆเหรอฮะ เจอนี่หน่อยกระโดดทับ จ้วงเข้าไป แทงไปอีกเดี๋ยว เอาใหม่ นั่นแหละสวย เฮ้ยงั้นเราก็จ้วงรัวๆเลยได้เลยนี่ <laughs> เชื่อคนขี้โกงอ่ะ <laughs> โคตรขี้โกงเรื่องระยะเลยอ่ะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สู้ยากเหมือนกันนะ อ๋อรู้แล้ว คือถ้าเจออีเอโกโมล่านะผมว่าต้องเข้าไปเล่นใกล้ๆอย่าอยู่ไกลๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะเจอหางฟาดหางฟาดหางจ้วงหางจ้วงอย่างเดียวเลย โอเค ก็ถือว่าน้องเป็นสัตว์ประหลาดที่ โหดเอาเรื่องครับผม แต่ถ้าเล่นระยะใกล้เนี่ยไม่น่าจะสู้ไหว แค่หน้าตาก็กินขาดแล้วอะ แต่หน้าตามันก็แอบคล้ายกับ อะไรนะโกโมล่าหุ่นยนต์อะ อ๋อเมกาโกโมล่าหน้าตาแอบคล้ายๆกันอยู่นิดหนึ่งนะ หรือเปล่า ก็ไม่นะ เมกาโกโมล่ามันหุ่นยนต์ไอ้นี่มันโกโมล่าเวอร์ชันอัปเกรดนี่นะ มันคนละตัวเลย จะนับกันได้ไงวะ ไอ้เรานี่มันก็ชอบพูดไปเรื่อยจริงๆ จ้วง <laughs> จ้วงเข้าไปโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ เฮ้ยถึงแล้วเนี่ย ไอจังหวะที่วิ่งเข้ามาเมื่อกี้ damage โดนนิดเดียวเองทุกคน พุ่งเข้าไป เอาดีเอาดี เมฟิลัสก็เมฟิลัสเถอะ อุ้ยฉีดโอ้ อุ้ย <laughs> พี่ให้ผมลุกก่อน ไม่ให้คุณลุกเลยอะ แทงขึ้นเอ้ยเอ้ยมันอยู่ไกลเกินอยู่ไกลเกิน โอ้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  จ้วงเข้าไป ถอยก่อนถอยก่อน แทงเข้าไปครับ จ้วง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  ไหนลองชาร์จตั้งแต่ระยะไกลเลยดิ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถอยก่อนถอยก่อน กันไว้ครับกันไว้ก่อน พุ่งเข้าไปอุ้ยไม่โดน ขอตบเข้าไปก่อน โว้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  อุ้ย เจ็บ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  โอเคงั้นเอาเป็นว่าผมจะถอยให้อยู่ห่างๆแล้วก็พยายามหลบซ้ายหลบขวาจากลำแสงของมัน โอ้โหแต่ลำแสงของมันฉีดทีนี้กูล้มตลอดเลยโอ้ย น่ารำคาญจริงๆ พุ่งเข้าไปก่อน หางฟาดหางฟาด ฟาดไปอีก โอเคครับผมมาปิดจ็อบกันเลย ควง เหวี่ยงขึ้น หางยางยืด ความเจ็บปวดที่ไร้เสียง <laughs> โอเคมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้สู้กับตัวอะไร ขอแบบตึงๆเลย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าขอแบบอ่อนๆ <laughs> ไม่งั้นเราจะได้เจอเหมือนกับ EX Thai เอ้ย Thailand นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว หลุดปากพูดว่า EX Thailand ขอร้องอ๋อโอเค ดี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 อย่างน้อยก็เป็นอุลตร้าแมน ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า EX Thailand มันจะขนาดไหน <laughs> ผมเนี่ยไม่อยากเจอ EX Thailand มากเลยอะ จ้วงเข้าไป อุ้ย เป็นแค่อุลตร้าแมนจะมาเก่งกับ EX เหรอ ผมเป็นถึง EX Gomora เลยนะเว้ย จ้วงเข้าไป แทง สวยครับผม จะงัดกับผมเหรอฮะ อุ้ย เชียบว้าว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 ได้อยู่ได้อยู่ เลือดเราเยอะกว่ามันนะผม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ้าว ถีบวืด มาดิ เตะตัดขา โอ้ย มันเหมือนมันจะเร็วกว่านะ เออใช่ อุลตร้าแมนมันจะได้เปรียบเรื่องความไวทุกคน ได้เปรียบเรื่องความไวแล้วไงล่ะ เจอหางพิฆาตของข้าไปก็จบเหตุกันทุกคน โหแต่หางมันยาวมากนะ แม่งกวาดทีไอ้สัตว์ประหลาดที่สตาร์ฟอยู่มันถึงกับตัวแหลกเลยอะ <laughs> คือทุกคนอย่าหาว่าผมเล่นเก่งนะ คือตัวมันโกงทุกคน <laughs> ตัวแม่งโคตรโกงเลยอะ คือโกงขนาดเนี้ยพี่เอาไปเลย MVP คือแค่ระยะของมันอะก็กินขาดแล้วทุกคน ใครจะไปสู้มันได้เรื่องระยะ เดี๋ยวต้องมีการ combo อีกสักนิดนึง เมื่อกี้ combo ไม่ติด จ้วงจ้วงจ้วง โอเค ถึงเวลา ปิดบัญชี ง้างเลยง้างหาง แทงเข้าไป ชึก เน้นเน้นเต็มเต็มครับผมดอกนี้ เรียบร้อย ความเจ็บปวดที่ไร้เสียง ปรบมือดังๆให้กับ EX Gomora ครับผม มีใครให้โหดกว่าตัวนี้ไหม ผมว่าตัวเนี้ยมันเก่งเรื่องระยะผม ระยะไกลโหดแน่นอน และเมื่อเทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือ EX Red King ใช่ไหม EX Red King เนี่ยมันจะเน้นเกี่ยวกับระยะไกลครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือผมคิดว่านะ EX Red King น่าจะแรงกว่า EX Gomora แต่ถ้าเป็นเรื่องระยะเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แล้ว ได้เปรียบเกือบทุกตัวเลย สามารถเอาชนะอุลตร้าแมนเกือบทุกตัวได้หมดเลยครับผม คิดว่านะ โอเค เหมือนเดิมแค่ชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share และเอา EX Gomora ไปเกลียนใครก็ได้ หรือถ้ามีเพื่อนมาบ้านก็ลองเอา EX Gomora มาเกลียนมันก็ได้ครับผม โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน